สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวดีๆเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์แถลงส่งออกเดือนมิถุนายนพุ่งกระฉูดสูงถึง 43.8% ทำสถิติสูงสุดในรอบ 11 ปีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการส่งออกของไทยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมายังคงขยายตัวต่อเนื่องโดยขยายตัวมากถึง 43.82% มูลค่า 23,699 ล้านดอลลาร์หรือประมาณเกือบ 8 แสนล้านบาททำสถิติสูงสุดในรอบ 11 ปีโดยสินค้าสำคัญที่มีอัตราการขยายตัวสูงได้แก่ 1. ผลไม้โดยมีการขยายตัวมากถึง 185.1% 2. อัญมณีและเครื่องประดับขยายตัวร้อยละ 90.4% 3. รถยนต์และอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์ขยายตัวร้อยละ 87.5% 4. เครื่องจักรกลขยายตัวร้อยละ 73.13% และ 5. เคมีภัณฑ์ขยายตัวร้อยละ 59.82% สำหรับผลไม้ที่ขยายตัวสูงสุดถึง 185% โดยเป็นทุเรียนขยายตัวสูงถึง 172% และมังคุดขยายตัวร้อยละ 488.26% ในหมวดสินค้าต่างๆนั้นสินค้าด้านการเกษตรยังมีอัตราการขยายตัวที่สูงมากถึง 59.8% และมีอัตราการขยายตัวสูงสุดในรอบ 10 ปีสามารถทำรายได้เข้าประเทศมากถึง 71,473 ล้านบาทถือเป็นการขยายตัว 9 เดือนต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งยางพาราที่ขยายตัวสูงถึงร้อยละ 111.9% ผักและผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งแปรรูปขยายตัวร้อยละ 110% โดยเฉพาะมันสำปะหลังขยายตัวมากถึง 81.5% เดือนมิถุนายนนั้นตลาดที่สำคัญทั้งตลาดหลักและตลาดรองมีอัตราการขยายตัวทุกตัวทุกตลาดโดยตลาดหลักขยายตัวมากถึง 41.2% ประกอบไปด้วยจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ สหภาพยุโรปและอาเซียนเป็นต้น ตลาดรองขยายตัวมากถึง 49.5% ทั้งในเอเชียใต้ อินเดีย ศรีลังกา บังกลาเทศ ตลาดตะวันออกกลาง แอฟริกา ลาตินอเมริกา ออสเตรเลีย เป็นต้น โดยนายจุรินทร์นะครับกล่าวว่าเป้าหมายการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์ที่ตั้งไว้ 4% นั้นเพียงแค่ 6 เดือนแรก เดือนมกราคมถึงมิถุนายนขยายตัวไปถึงร้อยละ 15.53% มูลค่า 132,334 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.3 ล้านล้านบาท ซึ่งกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนจะพยายามทำให้การส่งออกได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นคำกล่าวของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ทางด้านนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากล่าวว่าการส่งออกรายสินค้านอกจากสินค้าเกษตรที่ขยายตัวร้อยละ 59.8% สูงสุดในรอบ 10 ปี กลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรก็ขยายตัวสูงถึง 13.5% และสินค้าอุตสาหกรรมก็ขยายตัว 44.7% ในส่วนของสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรที่ขยายตัวต่อเนื่อง 22 เดือน คือหมวดอาหารสัตว์เลี้ยงขยายตัวร้อยละ 27.7% น้ำตาลทรายกลับมาขยายตัวในรอบ 15 เดือนที่ 18.8% แสดงให้เห็นว่าสินค้าในทุกกลุ่มสินค้าทั้งสินค้าเกษตร อุตสาหกรรม ขยายตัวทุกตลาด ทั้งตลาดหลักและตลาดรอง ตลาดส่งออก 50 อันดับแรก ซึ่งมีสัดส่วน 97% ของมูลค่าการส่งออกของไทยมีการขยายตัวทุกตลาดนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีๆบางส่วนนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ